ที่แจมคำนวณมาทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาทแล้วนะคะ
ชุดลำโพงนะ Alpine เอฟ วัน รุ่นที่ สาม นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ วันนี้แจมอยู่กับพี่วิวีค่ะก็วันนี้เราอยู่กันที่งาน
สวัสดีค่ะ
Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่
ค่ะ
วันนี้เราอยู่ในบูธของ Mirage Audio นะคะ บูธตั้งอยู่ที่หมายเลข เอฟ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ และงาน Motor Expo ปีนี้จัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นภายในงานเยอะแยะมากเลยสำหรับลูกค้า ที เค Racing สำหรับ Wrap Room สำหรับ Mirage Audio นะคะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกับคันแรกที่เราอยู่ด้านหลังกันก่อนเลยค่ะ
ได้เลย
คันแรกนี้นะคะที่จะไม่ทำคลิปกับพี่วิวีไป อันนี้ก็จะเป็นรถ Tesla ของ TKF Racing นะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัว wrap wrap ด้านกันรอยรอบคันของ Wrap Room ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็วันนี้นะคะ TKF Racing และ Wrap Room เนี่ยก็ได้มีโอกาสมาออกบูธร่วมกับ Mirage Audio นะคะ เพื่อให้พี่ๆหลายๆคนเนี่ยได้มาเจอเจ้า Tesla ตัวจริงที่แจมคิดว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายในการแต่งเนี่ยก็จะเกือบล้านหรือว่าเกินล้านแล้วป้าอาจจะบอกไม่ครบก็ได้ค่ะ
โอ้โห
แต่ที่แจมคำนวณมาทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาทแล้วนะคะ ยังไงแล้วถ้าใครสนใจอยากมาดู Tesla ที่แต่งโหดแต่งแพงขนาดนี้เนี่ยมาดูกันได้เลยนะคะ ที่บูธ Mirage Audio โดย Wrap Room และ TKF Racing ค่ะแล้วก็ยังไม่พอใช่ไหมืพี่วี
อ ม ยังไม่พอ
เทสลาคันเดียวเนี่ยมาอย่างคุ้มด้านหน้า TKF Racing แล้วก็ด้านหลังแปะสติกเกอร์ใหญ่ๆเลย Wrap Room นั่นเอง Wrap Room มีโปรอะไรมั่งวันนี้
ใช่ค่ะ Wrap Room นะคะ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะคะ Wrap Room เรามีบริการนะคะ wrap ใส wrap ด้านนะคะ ซึ่งเป็นแบบ ที พี ยู Self Healing นะคะ กันรอย Protection รอบคันนะคะ แล้วเราก็มีบริการ wrap สีนะคะ รอบคันเหมือนกันนะคะ ดังนั้นโปรโมชั่นของเรานะคะ น้องแจมก็คือ ถ้าใครมาติดตั้งนะคะ ใช้บริการ wrap ใส wrap ด้านรอบคันนะคะ ซึ่งรอบคันรวมถึงทั้งภายนอกและภายในนะคะ และหรือ wrap สีนะคะ รับไปเลยนะคะ Protection Windshield นะคะ ก็คือ wrap ใสกันหินดีดหรือว่ากันกันกระจกแตกเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียก ฟิล์มนิรภัยกระจกบานหน้าค่ะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
Windshield Protection จะช่วยในส่วนของเวลาหินดงหินดีดเนี่ยจะช่วยรักษากระจกบานเดิมของรถนะคะ
เออ ใช่ค่ะ
เพราะว่ากระจกนิรภัยเนี่ยเขาจะติดทับด้านนอกของกระจกหน้าบานหน้าของรถนะคะทำให้ช่วยป้องกันอุบัติเหตุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหินดีดหรืออะไรมาโดนหน้ารถเนี่ยจะช่วย protect ตรงนั้นรับฟรีไปเลยนะคะ
ใช่ อ่า Protect
แต่
รับฟรี
อย่างที่พี่วีพูดไป
มูลค่าหมื่นกว่าบาทเลยนะ
หมื่นกว่าบาทเลยนะหมื่นกว่าบาทเลยนะ
แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้พี่วีพูดไปนะคะ ในส่วนของ wrap ใสเนี่ยกันรอยรอบคันไม่ว่าจะเป็น wrap wrap ใสหรือ wrap ด้านเนี่ยของที่เราเนี่ยก็แถมนะคะ แถม wrap ด้านในไปด้วยเลย ปกป้องทั้งภายนอกและภายในไปเลยนะคะ ราคาเดียวเลยรับไปหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
หน้ารถในรถนอกรถเอาไปให้หมดคุ้มค่ามากค่ะเป็นไงบ้างกับสีรถของเรานะคะ
คุ้มค่ามากคุ้มค่ามากๆไหนอันไหนอ่ะ
ก็นี่
สีสวยมากนะคะเดิมเดิมทีเนี่ยนะคะ
สีสวยมากเลยนะคะ
เป็นสีดำใสๆเงาๆนะคะ พอแรปด้านเข้าไปเนี่ยนะคะ โอ้ เสียงดังเข้ามา
ดูดี เดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันหน่อยจริงๆนี้มีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยใช่ไหมคะสำหรับในส่วนของตัว
ดูดี
Tesla คันนี้เนี่ย Tesla คันนี้พิเศษติดลำโพงอะไรคะ
รถ Tesla นะคะ สามารถติดลำโพงเข้าช่องของ Ground Zero Uranium ได้นะคะ เป็น หก นิ้วด้านข้างนะคะ แล้วก็มีเสียงแหลมที่เป็น tweeter อยู่ข้างหน้านะคะ และยังติดข้างหลังได้ด้วยนะคะ สำหรับ Tesla เนี่ยเข้ามานะคะ วีวีมีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้ไปเลยฟรีๆนะคะ แล้วก็มีส่วนลดให้มากถึง ห้าพัน บาทนะคะ
แอบเห็นนะคะว่าเวลาใครซื้อลำโพงที่นี่เนี่ยของแถมมีก็มีติดไม้ติดมือกลับบ้านถุงเบอร์เริ่มเทิมเลยใช่ไหมคะ
ว่า ใช่ค่ะ สำหรับใครที่มาจองเปิดใบจองที่เรานะคะ ก็จะได้รับของชำร่วยกลับไปข้างในก็จะมีหมอนมีอะไรนิดๆหน่อยๆไว้ให้คุณกลับบ้านไปนะคะ
wrap ของร้านเราก็จะเป็นเบาฟุ้งนะคะในส่วนของ wrap กันรอยรอบคันไม่ว่าจะเป็นแบบใสแบบด้านนะคะ
ใช่ค่ะ
จะใช้ของแบรนด์เบาฟุ้ง
ใครๆก็รู้กันอยู่แล้วว่าทั่วโลกนะคะ เป็นที่ยอมรับมาก แล้วก็ฟิล์ม wrap ของเขาเนี่ยนะคะ มีความยืดหยุ่นสูงมากนะคะ แล้วก็มี สอง เกรด มี warranty แบบ สาม ปีกับ ห้า ปีนะคะ แล้วก็สีไม่ใช่สี แล้วก็คุณภาพดีมาก self healing นี่คือสำคัญมากๆเลยนะ เราก็มีสารเคลือบ coating ข้างบนที่ทำให้รถของคุณเนี่ย
เงา
เหมือนใหม่ตลอดเวลาเหมือนไปแบบเคลือบแก้วใช่
แบบรุ่นเงาใช่ไหมอืม
เดี๋ยวพาไปดูคันสุดท้ายมันจะมีอยู่บนนั้นนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในส่วนของตัวสามปีกับห้าปีเนี่ยคือตัว Diamond และแพลทินัมถามว่าต่างกันยังไงทั้งคู่นะคะใช้วัสดุดีเหมือนกันแต่อยู่ที่การ healing ว่าอันไหน heal ได้เร็วกว่าอันไหน
ใช
heal ได้ช้ากว่าเท่านั้นค่ะ
่ก็อาจจะแบบ สเปคต่ำกว่าหน่อยนึง
ต่ำกว่าหน่อยแต่ว่า heal ทั้งคู่รับประกันได้เลยค่ะ
ใช่ ชอบอันนี้แหละ
อันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์เลยนะคะ wing หลังเทสลานะคะเปิดปิดยกขึ้นยกลงได้ค่ะปรับตามโหมดในหน้าจอรถนะคะ
อ่า
Steering Mode ค่ะ wing หลังเนี่ยจริงๆเดิมๆของเขาเนี่ยเป็นลายคาร์บอนแบบนี้นะคะแต่อันนี้เนี่ยพิเศษก็คือมันเป็นของแต่งทั้งชิ้นหลังเนี่ยเราได้ทำการ wrap สีดำไปก่อนหนึ่งชั้นและก็ทับด้วย wrap กันรอยแบบด้านอีกหนึ่งชั้นรวมเป็นตรงนี้เนี่ยสองชั้นค่ะใครเข้ามาเห็นชัดเจนใช่ไหมคะโลโก้
เยี่ยมมากเลยนะคะ
Wrap Room ค่ะดูดีที่สุดแล้ว
อ่าสำหรับใครนะคะที่สนใจเรื่องของการ wrap นะคะ protection สีรถด้วยการ wrap wrap สี wrap ใส wrap ด้าน หรือว่า customize line รวมถึงฟิล์มกรองแสงรถยนต์นะคะ
ฟิล์มกรอง แสง
ติดต่อ Wrap Room ได้ที่ช่องทางนี้ได้เลย
ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะคะ Facebook Instagram นะคะหรือว่าเบอร์ติดต่อจะดึงมาเบอร์เราจำง่ายค่ะ เจ็ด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  เลยเดี๋ยวเราพามาเดินดูงานของบูธ Mirage Audio ที่เราอยู่กันก็วันนี้บูธ
ได้ค่ะ
Mirage เนี่ยตรงนี้มีรถมาโชว์ตั้งหกคันเนาะ
ใช่ค่ะ ข้างหน้าบูธนะคะ ก็จะมีรถโชว์ หก คัน แล้วก็ในบูธ หนึ่ง คันนะคะ เราก็จะเห็นเลยว่ามันมีทั้งรถยุโรปมีรถญี่ปุ่นนะคะสำหรับใครที่ขับรถประมาณประเภทแบบนี้นะคะ ก็จะมีชุดอัปเกรดเครื่องเสียงที่เราจัดเซตมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูและพร้อม test ให้ฟังเลยนะคะ ราคาก็มีตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กว่าจนกระทั่งแบบเป็นแสนก็มีแล้วแต่ที่คนชอบนะคะ
รู้สึกน้องจะได้ยินว่ามีคันหนึ่งเนี่ยเป็นล้าน
เป็นล้าน เป็นล้าน
เดี๋ยวต้องพาไปดูซะหน่อยแล้ว
อ่าได้ได้แต่ก่อน
แต่เดี๋ยวก่อนอุบไว้สุดท้ายเนาะ
ขอพามาดู Hyundai Staria หน่อยนะคะ รุ่นที่เข้ามาในไทยเนี่ยมีแค่รุ่น S กับรุ่น เอส อี แอล นะคะ แต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยเขามีรุ่น Lounge ที่เป็นตัวท็อปบนสุดหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เขามีกระจังหน้าเป็นสี rose gold กับสี silver ซึ่งสวยมากๆนะคะ พร้อมแบบ แอล อี ดี แปด ดวง ที่ไทยไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นวีวีก็เลยสั่งนำเข้าชุดแต่งนี้นะคะ จากเกาหลี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามานะคะ มีป้ายฮุนไดเกียร์ที่กล่องไม่ใช่ของปลอมแน่นอนนะคะนำเข้ามาและรถฮุนไดคันนี้เป็นคันแรกคันเดียวในไทยตอนนี้นะคะ นี่ค่ะโฉม สิ่งที่เปลี่ยนนะคะ ก็คือกระจังหน้าเห็นไหมคะ เป็นสีแบบ Copper Rose Gold นะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แปด ดวงตรงนี้นะคะ ลูกค้า Hyundai Staria จะรู้อยู่แล้วว่ารุ่นที่มาในไทยเนี่ยข้างหน้ามันจะมีแค่ประมาณ สี่ ดวง ซึ่งมันน้อยเกินไปหน่อยนะคะ แล้วกระจังหน้าแบบนี้เด่นชัดมากนะคะ และรวมถึงนะคะ มีไฟ Daylight แอล อี ดี ข้างหน้านะคะ ปกติในไทยเนี่ยก็จะมีแค่ซ้ายกับขวาตรงกลางไม่มี เราก็สามารถนำเข้าเส้นตรงกลางมาให้คุณได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ดังนั้นไม่เหมือนใครแน่นอน และในเซตนี้นะคะ ก็จะรวมไปถึงนะคะ
หูจก หูจก
หูจกหูช้าง
หูจก
สี steel สี rose gold copper แบบนี้นะคะ
รูปๆเมื่อกี้นี่เหมือนเนี่ยเลยปะเวลาไปรูปไอเนี่ยไอที่แปะรูปประคำอะ
สวยมาก <laughs> เออ ที่ไปเมืองนอก
ไม่รูปประคำที่มันแปะทอง
อ๋อ <laughs> นึกว่าแบบไปเมืองนอกแล้วรูปๆแล้วเราก็แบบจะได้กลับมาอีกรอบอะไรแบบนี้แบบเหมือนแบบเออตุ๊กตาอะไรพวกเนี้ยอ่า <laughs> และนะคะในชุดนี้ก็จะรวมล้อแม็กด้วยนะคะ
เออมีเลขไหมนะ เลขเจ็ดค่ะ
เราบริการเปลี่ยนล้อแม็กให้คุณเลย นี่ค่ะ ก็เป็นสี rose gold นะคะ และนอกจากนี้นะคะ ในเซ็ตก็จะมีกันชนหลังอีกตัวหนึ่งมา มาดูกันเลยค่ะ
ทำไมทำไมเซตเดียวมันมันคุ้มจัง
คุ้มไหมราคาแค่ประมาณสามแสนเอง
คุ้มจัง
เนี่ยค่ะ ก็จะรวม part นี้ด้วยเลย นี่ค่ะ
ทั้งเซตนี่คุ้มมากเลย
คุ้มมาก
สามแสน ของแท้ด้วย
ทองแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุ้มค่ามากๆค่ะ นะคะ และนะคะ น้องแจมรู้ไหมว่า อันนี้คือเป็นเซ็ตชุดแต่งภายนอกนะคะ จริงๆแล้วมันมีภายในด้วยนะ ภายในก็คือแบบเราสามารถติดตั้ง auto step ในรถได้เพื่อให้คุณผู้หญิงขึ้นง่ายแบบนี้นะคะ ขึ้นง่ายขึ้นนะคะ แบบนี้ และนะคะ เราเปลี่ยนเบาะ วี ไอ พี ด้วยนะคะ ที่สั่งทำซึ่งเบาะ วี ไอ พี นี้นะคะ ก็ปรับนั่งนอนได้มีแบบลมร้อนแอร์เย็นแอร์เย็นที่ตูดแล้วก็มีนี่สั่นตูด
ตูดสั่นได้ด้วย
แล้วน้องแจมดูนี่ ตืด
โอ้ยไฮอ่ะ
สำหรับชาวเราที่นั่งกินข้าวในรถหรือว่า
โอ้ยไฮไฮ
ทำงานในรถก็ตั้งตรงนี้ตรงนี้ก็ชาร์จแบตได้เช่นเดียวกัน
ว่าทำไมไฮอันนี้ก็ที่วางเท้าวางชิ้น
หรือวาง ชิ้นได้ตรงนี้นะคะ วางชิ้นนะคะ
โอ้ยกดปิดเองด้วย
Yes sir
โอ้โห
<laughs>
ไฮไอ้อย่างนี้มีในเทสลาไหมคะ
ก็ได้นะ เดี๋ยวจะหาทดลองมาแต่ว่าก็จะไม่ได้แบบตรงรุ่นอะไรที่ทำได้ง่ายขนาดก็ดัดแปลงนะคะ แล้วก็มีค่าดัดแปลงหรือคิดค้นให้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ นี่นะคะ ภายในงานเราก็จะมีป้ายตั้งราคาไว้ให้นะคะ ว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
ทุกอย่างเนาะมี detail ให้เผื่อพี่ๆหลายๆคนบางท่านเนี่ยไม่ชอบมาคุยกับเซลล์สามารถอ่าน่เองได้เบื้องต้นเลยนะคะเพราะทุกอย่างใส่มาครบเลย
และ ใช่ใช่ ใช และ ใช่เลยและชุดเครื่องเสียงคันนี้นะคะ ก็คือเราจะติดตั้งลำโพงคู่หน้าแบบสองทาง Ground Zero นะคะ แล้วก็แกนร่วมข้างหลังนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย
โอ้ย
บาท ในนี้จะรวม bass box Mercury ด้วยน้องแจมรู้ไหมว่า
ถูก
bass box Mercury ตัวนี้ดียังไง ปกติ bass box นะคะให้เสียงเบสโดยที่ ไม่มี ดี เอส พี ในตัว คุณจะต้องซื้อ ดี เอส พี processor ติดแยก เพื่อที่จะทำการจูนได้ แต่ตัวเนี้ยมีแอมและมี ดี เอส พี ในตัว น้องสามารถ เปิดฟังเพลงผ่านมือถือได้เลยไม่ต้องผ่าน front แล้วเสียงก็ดีมากนะคะ ในราคาที่ถูกมากๆนะคะ
เลิศ
นี่คือเป็นเซ็ตโปรโมชั่นนะคะ เอาง่ายๆประมาณนี้ก็มาดูกันในงานแล้วกันสำหรับรถฮุนไดแต่ว่า
อยากดูคันล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งกว่าๆด้วยนะเธอ
ล้านบวกบวกก็ได้
อ่านี่เลยนี่ค่ะ คือรถคันนี้ เป็นอัลพาร์ดนะคะ
ให้น้องปะคันนี้
ใช่อ่ะ
ให้น้องอ่ะ
ไม่ให้ <laughs> ติดอยู่บนรถอัลพาร์ดคันนี้นะคะ เป็นชุด ชุดอัปเกรดชุดลำโพงนะ Alpine เอฟ วัน รุ่นที่สามนะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ เซ็ตก็อยู่ตรงนี้ ต้องฟัง เอาขึ้นฟังเสียงปะล่ะ
มันไม่ต้องขึ้นหรอกแค่นี้เสียงมันก็มาแล้วอือ
อ่า เนี่ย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 อ่ะ เราก็จะมีบอกว่าอย่างนี้นะ มันก็จะมีแบบ Head Unit อยู่ข้างหน้า แล้วก็มีตัวแบบ Digital Audio Player แบบสำหรับเล่นเพลงคือ มือถือไม่ดีพอต้องอันนี้เท่านั้นเสียงจะดีมาก ตัวเนี้ยราคาเป็นแสนอ่ะ อีเจ้าเนี้ย แล้วก็ลำโพงแล้วก็มีแอมอะไรของเขานะคะ แต่ที่สวยที่สุดเนี่ย
แต่บอกเลยว่ายืนฟังเนี่ยขนาดแจมไม่ได้เป็นคนแบบชำนาญในความแบบลำโพงหรือว่าเสียงดนตรีมากนะเพลงเสียงดีจริง
มันนุ่มมันละเอียด มันก็คือเป็นผู้หญิงแพงอะเข้าใจปะ
ฟังแล้วเหมือนไปฟังแจ๊สสดๆที่โรงที่แบมบูบาร์
เอ อ อะไรอย่างนั้น นี่มีไฮไลท์อีกนิดนึงนะ ไอ้พวกแอมหรือว่าแบบ ดี เอส พี เนี่ย งานของที่มีหลาเนี่ย ถ้าลูกค้า request อยากทำงาน sound เนี่ยนะน้อง
ค่ะ
มันก็จะเป็นแบบนี้หน้าตา
โอ้ตายแล้ว เต้นได้ไหมข้างบน
ก็ต้องใส่ถอดรองเท้าดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวอะคริลิกเป็นรอยนะคะ
เอาไว้ให้น้องๆหนูๆ
ใช่ใช่อย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จะมี sub bass อยู่ข้างหลังก็จะโชว์
อ๋อหอ
พวกที่แบบติดตั้งชุดลำโพงแพงๆเนี่ยเขาก็จะโชว์ของของตัวเองแบบนี้นะคะ หรืออย่างคันนี้เนี่ยก็งานซาเวลาไปแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแข่งแบบนี้
ไฮอ่ะ
อ่าอย่างเงี้ยง่าย ๆ ก็คือแบบสำหรับน้องถ้าเกิดแบบอยากฟังเสียงเบสตุบๆนะ แต่ว่ามีรถมีซับหลุมยางอะไหล่แต่ไม่อยากตัดต่อสายไฟไม่อยากเจาะรถก็ติดอย่างนี้ได้เลย ราคาไม่แพง
ไฮ ลงลงรูไอ้ยางอะไหล่พอดี
ถูกต้องก็แค่เสียบปลั๊กเอาเลยนะคะ ก็เอาว่าในงานก็จะมีรถพวกนี้แล้วก็จัดเซตให้พวกคุณนะคะ หลังจากนี้ไปดูรถไฮไลท์ดีกว่า ไปดูรถปอร์ชดีกว่าคันนี้
ไฮไลท์มาดูรถคันนี้ดีกว่านะคะ ก็จอดเด่น wrap ก็เด่นเช่นกันค่ะ คันนี้นะคะได้ทำการ wrap เป็นตัว decoration wrap มานะคะ ก็คือเป็นการ customize ไม่ว่าจะอยากได้ wrap เป็นลายอะไรสีอะไรจะเอาเจ็ดสีจะเอาไล่สีเนี่ย ก็เข้ามาคุยกันได้ก็คือสามารถ
ใช่
ดีไซน์ให้หรือว่าจริงๆ อย่างที่แจมเคยพูดไปหลาย ๆ คลิปนะคะ ถ้ามีดีไซน์อันไหนไม่ว่าจะดูจากเว็บเมืองนอกดูตาม inspiration ที่ไหนมาเนี่ย อยากทำไม่ว่าจะเป็นชื่อไหนชื่ออะไรทำได้หมดเลยนะคะ เพียงแค่ส่งมาให้เราสองคนเนี่ยช่วยดีไซน์และช่วยประเมินราคาให้บอกเลยว่าราคาดีแน่นอนค่ะ ติดอย่างนี้เนี่ยติดรอบคันติดล้อแม็กนี่ก็ติดนะสำหรับรถ Porsche คันนี้
ใช่ค่ะ เนี่ยเห็นไหม อย่างน้อยเพื่อให้มันแบบเข้ากัน แล้วก็ดูแบบจากรถ
ดูแตกต่างและดูไม่น่าเบื่อไม่จำเจ
ใช่ ดูเป็นวัยรุ่นแล้วดูเฉี่ยวดูเป็นแบบ racing car แบบ TKF Racing
ใช่ค่ะ แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวนี้ Mirage เนี่ยมา
อย่างนั้นอย่างนั้น
co กับ TKF Racing แล้วก็มีโปรเจกต์ที่ทำร่วมกันแล้ว
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องออกไปในแนวสายสปอร์ตนิดนึง
เออใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะ Wrap Room ตึงสามารถติดต่อได้ที่ด้านล่างนี้เลยค่ะ เราทิ้งไว้ให้ตลอดนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นพิเศษขนาดนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น TKF Racing เนี่ยก็มีส่วนลด Wrap Room เนี่ยก็มีของแถมมีส่วนลด Mirage Audio ก็มีของแถมและก็ส่วนลดเหมือนกันยังไงแล้วงานของเรานะคะ
แน่นอน
อยู่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบสอง ธันวา Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ เดี๋ยวแวะมาเจอกันได้เหมือนเดิมใช่ไหมใครอยากได้บัตร
ใครอยากได้บัตรนะคะ สามารถติดต่อเราได้ที่ทุกช่องทางตั้งแต่ ที เค Racing Mirage Audio หรือว่า Wrap Room นะคะ อยากได้บัตรไปที่เราทุกสาขานะคะ
เข้างาน
หรือทุกที่นะคะ เรายินดีส่งบัตรไปให้หรือคุณไปรับได้เลย หรือนะคะขี้เกียจมากมาหน้างานวีวีและน้องแจม ส่งคนเอาบัตรไปให้ได้เลยถึงหน้างานนะคะ จัดเต็มบริการดีเยี่ยมนะคะ
ทุกระดับประทับใจนะคะ อยากได้อะไรเนี่ยลองเสนอมาค่ะ ถ้าเราทำให้ได้เราจัดให้ทุกเคสดันทุกเคสแน่นอน
แน่นอนค่ะ เอาเป็นว่า
ใครสนใจเนี่ยก็ยังไงแล้วติดต่อทางช่องทางของ Wrap Room ที เค Racing และ Mirage Audio ได้เลยนะคะ ยังไงแล้วก็ฝากโปรเจกต์ใหม่ของเราสองคนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
Wrap Room ค่ะ ยังไงวันนี้แจมกับพี่วีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแวะมาหากันนะ
เจอกันในงานนะคะ